ข้ารู้ในใจเจ้าคิดอะไร อยากทำอะไรก็ทำ อย่ารู้สึกว่าตัวเองต่ำต้อยกว่าผู้อื่น เจ้าไม่ใช่บ่าวของพวกเรา มาเถอะ ลองชิมเหล้าดู
จะไหวเหรอ
ข้าลองชิมก่อน <coughs> แรงชะมัด เอาอีก
ไอ้นี่
这世界尽头的光亮，在那乌云之上的远方，黑暗的中央，我跨过蛮荒，找寻它光芒。命运的纠缠不住藏。
บ้านตระกูลหลี่
เอาละส่งแค่นี้เถอะ
ชิวชิงจือ ฝึกยุทธมา5 ปีเจ้าว่าไม่ใช่เพื่อสร้างผลงาน
ใช่
ใช้วรยุทธ์อย่างกล้าหาญไม่ใช้รังแกผู้อื่น ไม่ได้เป็นแม่ทัพไม่ต้องกลับ
รู้แล้วนะพูด800รอบแล้ว ลากันตรงนี้ ไปละ
อ่ะเดี๋ยวก่อน
อะไรอีก
รับไป
<laughs>
ไว้ใช้ระหว่างทาง
ไปละ
遨游在乌云消散的穹苍，风和雨尽头的远方，才发现你不变的笑，也在我的脸上，未明的星光。
นางออกทะเลไปแคว้นของข้าแล้ว
งั้นข้าก็วางใจแล้ว
ท่านมันคนหลอกลวง ทีนี้มาทำเป็นพ่อมีเมตตา ตอนนั้นที่ส่งคนไปฆ่า ไม่เห็นท่านใจอ่อนเลย
มันน้อยหน่อย
เขาก็แค่เป็นแพ้รับบาป
หลี่ปิ่ง เจ้าเคยคิดไหม ในเมื่อข้ายอมรับผิด ทำไมตอนนี้ถึงพูดออกมาจนหมด
เหตุผลเดียวกับที่ยอมเป็นแพะ เพื่อรองหัวหน้าสร้างกวน
ข้าพูดออกมา พวกเจ้าต้องส่งข้าออกไปถึงท่าเรือแล้วข้ามีทางของข้า
ได้
ยังมีอีกเรื่องเจ้าถาม ข้าจะตอบเป็นการส่วนตัว
ใต้เท้าสร้างกวน ตอนนี้พูดได้หรือยัง
ความจริงตอนที่สอบสวน ที่ข้าพูด ล้วนไม่ใช่เรื่องโกหก
ข้ารู้ ที่ข้าอยากถามคือเรื่องที่ถูกปิดบัง ตู้จือซีไม่ได้แค่เล่นแร่แปรธาตุ
ถูกต้อง เขาเป็นสายลับ ใบสั่งยาเป็นของจริง แต่มีเป้าหมายอื่น แคว้นจือซวีมีสมบัติชิ้นหนึ่งรอนแรมมาถึงเสินตู5 ปีก่อน แคว้นจือซุยเกิดเปลี่ยนฮ่องเต้ และนั่นเป็นสิ่งที่ยืนยันตัว จึงส่งเขามาที่เสินตูเพื่อหาสิ่งนี้ ใบสั่งยาและยา เป็นแค่ใบเบิกทางเท่านั้น
งั้นหากเดาไม่ผิด3 ปีก่อนที่แคว้นจือซุยมาลุกรานเป็นแค่เรื่องโกหก เกี่ยวกับยาใช่ไหม
ส่วนประกอบสำคัญ คือตัวนำยาที่มีในจือซุย กระดูกอสูรเฟิงเซิง กระดูกที่ตู้จือซุยนำมาสักวันจะต้องใช้จนหมด ดังนั้นจึงเปิดศึกกับจือซุย
ที่แท้เป็นแบบนี้เอง งั้นพ่อของข้าก็
พ่อจะรู้ความจริงของศึกแคว้น
งั้นคำพูดก่อนหน้านี้ใครให้ท่านกูเรื่อง นี่เมื่อเป็นสุดยอดยาคนใช้น่าจะมีมาก
อ้าวเชิญเชิญเชิญ เชิญเชิญเชิญ
ร้อนเลยจ้ากระเป๋าไม่จ้าเลยจ้าโจ๊ก ร้อนเลยจ้านายท่าน เออจ้า
ผักบุ้งก็ได้
เฮ้ย เราประกาศจับคนอื่นมาตลอดถูกคนอื่นประกาศจับเป็นครั้งแรกอีกอย่างภาพเหมือนก็น่าเกลียดชะมัดฉุยเป้ยฝีมือดีกว่าอีก
เหมือนสิยิ่งดีทำให้จำได้ยากไง
อ๋อก็จริง
เร็วรีบไป
เอาเรียกเข้ามาเรียกเข้ามา
ตั้งแต่เช้าเลยนี่
ของ
ลายสวยเหมือนกันนะเนี่ย
นะเชิญเชิญ
เมียสั่งให้มาซื้อไม่ซื้อ
นี่ฮะ หน่วยจินอู
ตรงไหนอะ
อ๋อเหรอ
ตะวันออกเฉียงใต้ คนที่ขายร่ม ร้านชาตรงข้าม คนที่ขอชากาเดียว
อ๋อ
ตามเข้ามา
นี่
เท่าแก่
ท่านทั้งสอง
ขอขาหนึ่ง
ได้เลย
ซื้อไปให้ภรรยาเจ้าสิต้องชอบแน่ๆข้ารับรอง
ได้แล้วขอรับ ขอรับ
ปลอดภัยแล้ว ไม่ได้ตามมา
เฮ้ยข้ากลัวแทบแย่เลยอะ เฮ้ย
ดูจากสถานการณ์ ชิวชิงจือน่าจะควบคุมศาลต้าหลี่แล้ว
อ้าวเชิญเชิญ
สวัสดีจ้า
เท่าแก่เท่าแก่
หลิวเซิงเหรอ
ร้านข้าก่อนได้
จุดที่ภาพเสียหายถ้าซ่อมให้เสร็จแล้วท่านดูสิ
อ๋อจริงเหรอข้าดูหน่อย
ก็เลยไม่ได้มาที่นี่
เป็นไงพอใจไหม
โอ้ งดงามงดงามยิ่งนัก หลิวเซิงฝีมือเจ้าสุดยอด
เจ้าของร้านอยู่ไหม
มีลูกค้ามาแน่
เจ้าของร้านอยู่ไหม
มาแล้วจ้ามาแล้ว เป็นลูกค้าใหม่เหรอ อยากให้เขียนอะไรจดหมายหรือว่า
เจ้าคือ หลิวเซิงเหรอ
อ๋อข้าน้อยเอง
พวกเราไม่ได้มาเขียนอะไร มาหาเจ้าเพราะมีเรื่องอื่น
เอ้ย
ไปเถอะ
เดี๋ยวชายหญิงไม่ควรใกล้ชิดกันฉุดกันกลางถนนจะทำอะไรเนี่ยเฮ้ยนี่พวกท่านทำอะไรเฮ้ย
ไปขนไปอย่าให้ตกหล่นเสียหายนะเดี๋ยวเข้า
เอาขึ้นเรือเร็ว
น้องลองมาช่วยหน่อยสิไปไปเร็ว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 
จะยืนเฉย
ขนไปให้หมด
หีบใบนี้อย่าให้กระแทกละเร็วเข้าเร็ว
เอาขึ้นไป
ที่นี่ใช่ไหม
เดินไป
ของเยอะแยะ
อยู่ตรงนี้ โดยเฉพาะหีบที่มีขอบยื่นออกมาดูให้ดีอย่าให้เสียสีล่ะ
ได้ขอรับได้
เอ๊ะ มีเรื่องอะไรเหรอ
ลูกค้าของข้ามีสินค้าอยู่ชุดหนึ่งตั้งใจเลือกซื้อมาจะส่งไปนอกแคว้นอยากหาเรือใหญ่สักลำหนึ่งนะ